แล้วเราจะเปิดประตูเข้ามาไหมหรือจะตรงนี้เลย สวัสดีครับ เราอยู่ในช่องของ PAIROJ PICHETMETAKUL ครับผมวันนี้เฮียมีโอกาสดีอยากเชื้อเชิญทุกคนนะครับผมมาที่งานที่ GalileOasis ครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับพี่แจ้มาครับผมนี่ครับผมมา
อ้าวเอาดิอ้าวเอาดิ
โอเคครับผมนี่ศิลปินของเราครับน้องไฮไฟ
เฮียเซอร์ไพรส์จัด
โอเค
อ่า
ครับผม แล้วก็นี่ พี่ตู่โซเคซี่ครับผม นี่มีผลงานในผลงานข้างในผลงานนี่มีเสื้อขายด้วยครับผมแล้วก็มีกระเป๋านะ
เออ
เชิญทุกคนครับผมทางนี้ครับผมมีประติมากรรม นี่สวยสดงดงามครับผมแล้วก็ผลงานของน้องไฮไฟเป็นเกี่ยวกับสัตว์มงคลนักสัตว์ครับผมงานนี้ยังแสดงอยู่ครับผมอยู่ที่
กาลิเลโอโอเอซิสนะ
GalileOasis นะครับผมที่นี่เป็นถิ่นของวัยรุ่นครับผมใครที่ไม่เคยมาอยากจะชวนมาที่นี่ครับผมข้างล่างนี่คือเต็มหมดครับผมที่นั่งร้านอาหารสาวๆเต็มไปหมดเลยครับผมมาครับผมตรงนี้เป็น ผลงานของพี่ตู่ครับผมโซเคซี่นี่ลายเซ็นของเขาครับผม
อืม
หลายๆคนหลายท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะนี่ไม่มีรูปเลยจริงๆนี่คือเป็นภาพสีนะครับผม
อ๋อแต่ว่าทาไม่ทันปะอ๋อ
เวลาไม่พอครับผม
ทาไม่พอรีบแล้ว
แต่เสร็จแล้วนี่คือเอาแค่นี้จริงๆครับผมนี่คือเขาดีไซน์โครงสร้างครับผม
หยอกหยอก โอเค
จริงๆคือสีหมดนะครับผมหมด
อ๋อซื้อหมด
สีหมดครับผมแล้วก็นี่บนนี้ครับผม
วัดโถเอ้ย
ผลงานของตู่ครับผม
อ่า
สีสันสดใสอยากจะบอกนิดนึงนะครับผมว่า ในคลิปนี้นะผมทุกคนที่ดูอยู่น้าตู่ซ่อนภาพ painting ไว้หนึ่งชิ้นในนี้ใครที่หาเจอครับผมรับไปได้เลยครับผม
เฮ้ย
แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะผมจะเห็นว่าแบบใช่ไหมวะน้าตู่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับผมดูมือผมนะครับ แล้วก็รีบมาครับผมโอเคครับผม
เห็นแล้วคนนั้นอะ
เดี๋ยวเราจะวันนี้จะไปไหนครับพี่มาร์ท
วันนี้เราอยากไปเดินสยามเฮียwalking
Walking
street ช่วงเนี้ย
Street ครับผมจะพาไปดูนักร้องนักกีตาร์วัยรุ่น
อืมน่าดูมากช่วงนี้สยามเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะ
เด็ก สยาม ใช่ใช่ใช่เหมือนอยู่กรุงโซลมากๆเลยครับผม
สวยมาก อ่า
แล้ววันนี้คนที่ไปกับเราก็คือพี่แจ้นะครับผม
<laughs> ใช่เหรอสะดุ้งนะ
อยู่ดีๆเขาก็มานะครับผมผมก็งงเหมือนกัน
เออไม่ได้นัดนะเมื่อกี้
เหรอ
ไม่ได้ <laughs> เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
ไม่นัดเลย โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สยามครับผมวัยรุ่น เอาละครับผมวันนี้เราก็พามาอยู่ที่โอซาก้าครับผม
อ่าโอซาก้า
นี่ครับผมโอซาก้าเดี๋ยววันนี้เราจะไปพาพี่มาร์ทไปทัวร์ที่สยามกันนะผม
เขามี walking street ตอนนี้เขาปิดถนนด้วยนะ
ใช่ไป Walking Street
น่าไปมาก
เดี๋ยวพาไปดูครับผมใครที่อยู่
ใช่
ดูคลิปนี้อยู่ครับผม อยากเชิญชวนมาครับผมสยาม เปิดพื้นที่เต็มหมดแล้วครับผม
อ่า
มาตรการปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับผมไม่ต้องกลัวโควิดเลยครับผมมาครับผม
อ่าไป ไปแล้วเฮียนำไปเลย ไป <laughs> ไปไป
ของฟรีมีในโลก
มีในโลกค่ะ
โอเคครับของฟรีมีในโลกครับผม ไม่คิดตังค์นะ
ไม่คิดตังค่ะแจกฟรีแน่นอน
จริงเหรอนี่
tester ฟรีนะคะ
มาสยามเนี่ยได้ของฟรีแต่ว่า ใช้หมดเหรอคนเดียวเนี่ย
อันนี้คือเขาเข้าไปทดลองใช้ 7 วันค่ะ
รอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใช้ดีก็คือรีวิวได้เห็นผลใน 7 วันเป็นสินค้าใหม่
นี่รีวิวดีๆนะน้องๆครับผม
ไปถ้าดีเฮียค่อยรีวิวด้วยนะ
ของดีเดี๋ยวผมไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
เขาถ่ายรูปถ่ายรูป
เรียบเนียนมากขึ้นค่ะลองใช้
เรียบร้อยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะครับ
โอเคครับผม
เฮียเราไปเริ่มจากตรงนู้น
ไปเริ่มตรงไหนครับผม
มันจุดแรกอยู่ตรงนู้นนะ
เขามีหลายเวทีเหรอ
โอ้ยมีเยอะเลย
ผมจะพาน้องๆไปดูแหล่งรวมวัยรุ่นแห่งใหม่ครับผม
อ่า
ตรงนี้แหละครับผมที่เป็นคลัสเตอร์ใช่ไหม
ฮะ
ตรงนี้ว่าที่เขาคลัสเตอร์ตรงนี้ไหม
คลัสเตอร์เหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้
โควิดป่ะตรงนี้
อ๋อ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี นี่คือโซนด้านข้างหลังของสยามนะครับผม
ใช่
ซอย
สยามสแควร์ตรงกลาง
นี้เขาเรียกว่าฮาราจูกุใหม่แล้ว
เราจะปลูกใหม่ คืออะไรอ่ะ
ดูที่มีใครหลอกว่าเฮียไหม ไม่รู้เลยเราไปคอนเสิร์ตดีกว่าไหม
รู้อย่างเดียวว่าเขา
รอหมดเลยข้างใน
หลอกกับเราหมดเลยครับ ไป
ได้หมดตัวละคร
ตรงนู้น รู้สึกมันมีประมาณ 4-5 เวทีได้มั้ง
อย่างนี้เสียตังค์ไหมพี่มาร์ท
ไม่ครับฟรี
ฟรีเหรอ
เดินฟรีเลยเนี่ยโหคือ
ของฟรีมีที่สยาม
แน่นอนครับ
หลายอย่างเลย
สุดยอด นี่ปลายเดือนนี้มีหนังกลางแปลงมาฉายที่นี่ด้วยนะ
โอ้สุดยอด
รักแห่งสยาม
เหรอ
ใช่
รักแห่งสยามนี่เกิดที่นี่นะ
ใช่ อยากมามาก
ก็อาจจะห่วยจะแพ้มันก็แค่ต้องเจ็บอีกครั้งแต่นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเหงาเท่าอวกาศครับผมว่าบีนทุกคนพูดว่าบอมเตรียมตัว วิ่ง
บอม
ดังๆกันเลย วิ่ง
บอม
อีกทีอ้าววิ่ง
<laughs>
อีกที พวกเรามีชื่อว่าวีบอล The Crazy Moon Music เพลงที่ชื่อเพลงว่าเหงาเท่าอวกาศครับผม
เอาไปหาฟังกันเองนะ ผมเป็นไงเฮีย
ตื่นเต้นมากเลย
นี่จุดแรกฮะนี่จุดแรกนะ
รู้สึกแบบว่ากลับเป็น14ครั้งหนึ่งเลยครับผม
เดี๋ยวนะ 14เลยเหรอ
ย้อนไม่นานย้อนไม่นาน
สุดยอด
ไม่เห็นแสงสีอย่างนี้มานานมากแล้วครับผม
สวยมากนะเนี่ย สยามทำใหม่ เนี่ยดูดิ
นี่ นึกว่าอยู่ฮาราจูกุจริงๆเลยแล้วเนี่ย
ใช่เหรอเป็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับผม แบบนี้เลย
โอ้มาไม่เคยไปด้วยนะ
แบบนี้เลย เดี๋ยวคุณจะได้ไปครับผม
นี่ดูสวยนะจริง เดี๋ยวไปดูนี่นั่นคือจุดแรกยังแบบเดือดกันขนาดนี้นะ
คลิปนี้เราจะพามาทัวร์สยามใหม่นะ
ใช่
เราไม่ได้มาสยามเนี่ยคือนานมากๆแล้ว
นานมาก
แล้วก็นี่คือครั้งแรกที่เข้ามาแล้วรู้สึกว้าวเลยนี่แค่เวทีแรกครับผม
ใช่ ครับผม
ยังมีเวทีนี่ที่2ที่3ที่4ที่5ข้างหน้าอีกเพียบเลยครับผม
เออใช่ใช่ เยอะมาก
นี่โอ้โหพลังวัยรุ่นนะผมมาแล้วผม
วัยรุ่น
ถ้าน้าตู่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมรีบตามมานะครับผมแกลลี่ไม่มีใครอยู่แล้วผมรีบมานี่ครับผมเขามาอยู่นี่กันหมดแล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะ ล้มมวยดีกว่า
ล้มมวยเหรอ่ะ
ล้มมวยครับผม
ไหนโชว์สเต็ปหน่อย ล้มมวย <laughs> ไปเหรอเยอะนะ
เหนื่อย
อายวัยรุ่นเขา
เหนื่อย
อายวัยรุ่นเขาไปต่อดีกว่า
โอ้ เหนื่อยมากเลย โซนนี้มันโซนแบบว่า entertain นะจะมาออกกำลังกายไม่ใช่ครับผมโซนนี้
entertain ใช่
entertain พี่เต๋ามากครับผม
ใช่
วงเนี่ยพี่เต๋า
ใช่เหรอ
โลกทั้งใบให้นายคนเดียว
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่บอกไม่รู้นะ เดี๋ยว ชิวๆหน่อย เฮ้ยเพลงนี้เพราะ มันชื่อเพลงอะไรอ่ะเพลงเนี้ยเพราะนะ คนเยอะมากนะครับ ลง story กันหน่อยอ่ะ โอ้ยไง นี่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเฮ้ยทำอะไรกันนะ เล่นอะไรกัน
ได้
นึกถึงบรรยากาศวันวัยรุ่นไหม
โอ้วัยรุ่นสมัยผมมันไม่มีอย่างเงี้ยสมัยผมตั้งใจเรียนมาติวหนังสือกันนะผมอาจารย์อุ
อ๋อไม่มี ตั้งใจเรียนอ๋อดูหนังสือ
ไม่มีอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
มาถึงปุ๊บ8:30ก็เข้าห้องเรียนเลยอ่านหนังสืออย่างเดียวครับผม
อ๋อ น่าเห็นใจเขานะครับโอ้ยฝั่งนู้นมีทะเลดาวด้วยเฮีย
อะไรนะ
ทะเลแฟดดูเปิดแฟดเปิดดาวกันด้วย
เปิดแฟลชดู แล้วก็เปิดเข้าไปก่อนด้วยเลย
เออ ลองไปตามนะ เอ้ยเปิดรอแล้วว่ะ <laughs> อ๋อนี่ไงวงนักเรียนป่ะ
เหรอวันนี้นักเรียนเขาอยู่หน้าเลยนะ เนี่ยผมตามไอจีเขาตลอดเลยกลุ่มเนี้ยดังมากๆเลยครับผมใช่
ใช่เหรอวงนี้เหรอ จำได้ด้วยเหรอ
ชื่อวงอะไรนะ
<laughs> ถ้าไม่รู้ เห็นในโซเชียลไม่รู้เหมือนกัน ด้วย เด็กสมัยนี้มันเท่กันจริงๆนะ
โอ้วัยรุ่น แต่ว่าถ้ามาเทียบกับยุคเฮียอาจจะไม่เท่ายุคเฮียนะ
อ๋อ
ยุคเฮียตั้งใจเรียนไง
อ๋อ
ก็นี่เขาแบบว่า entertain อย่างเดียวไง
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ใช่เราเป็นเด็กเนิร์ดเราต้องเรียนหนังสือครับผม
หมายถึงอ๋อตอนเฮียใช่ไหมตอนเฮียวัยรุ่น
ยุคนั้นนะผม
ใช่ยุคเนี้ย
ยุคนี้เขาก็เป็น entertain ไงอย่างเงี้ยครับผม
สนุกนะ
ใช่
เนี่ยดูคนเยอะแยะเลย
คนเยอะมากเลยครับผมนี่เรารู้สึกว่าจะเป็นคนที่แก่ที่สุดในกลุ่มนี้ครับผม
ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
ใช่ รู้สึกนี่ดูไป
เรา ไม่
14 15 16
เรา เราจะเพิ่ง
เรา 17เอง
เออใช่
เพิ่ง17
ใช่เราเพิ่งจะ17 18
ใช่ครับผม
เออออกันเองเยี่ยม
ไปเวทีสุดท้ายแล้วป่ะมา
น่าจะสุดท้ายมั้งฝั่งนู้น
ดูอีกเวทีหนึ่งครับคนเยอะ
ไปดูไปดู ครับ ฮะ
เมื่อก่อนสยามเนี่ยมันจะเหมือนกับแยกกันอยู่นะ
ต่อ
แต่วันนี้มันเหมือนกับรวมกันหมดละ
ใช่
มันแบบ connect กันหมดเลยแบบเดินไปเดินได้หมดเลยอ่ะ
รวมหมดเลย นี่เขาเต้นกันอยู่อย่างนี้ ตึกนี้ยังสูงเลย
นี่ตรงนี้คือไฮไลท์ของเวที street ตรงนี้เลยครับผม
ใช่สติจริงนะเนี้ย
ใช่อันนี้ street
มันคือสติเลยนะ
นี่กับเยาวชนของเรานะครับผมอนาคตของชาตินะครับผม
อนาคตของชาติ
ที่จะไปสู้กับ girl group ของเกาหลีครับผม
กลุ่มเด็กแค่ โอ้
โอ้นี่ cover Blackpink เลยนะ
อ๋อ
สุดยอดมากสุดยอดมากเก่งมากๆครับผม
อ่า
แต่ยุคผมเนี่ยผมเรียนหนังสือนะ ยุคผมช่วงนั้นผมเรียนคณิตครับผม
อ๋อโอเคโอเค
เรียนบวกลบคูณหารอยู่
อ๋อ
สมการอะไรเงี้ย
สมการ
แต่ว่ายุคนี้ก็จะเป็นแบบเป็นยุคของการแสดงออกการเต้นไงแล้วรับวัฒนธรรมของเกาหลีมาเยอะไงใช่ไหม
อ๋อแต่ถ้าเลือกได้ตอนนี้เลือกยุคไหนครับ
ถ้าตอนนี้ครับผมอยากอยู่ยุคนี้ครับผม เต้นกระจาย
เออสนุก
เคยเห็นแบบว่าพี่มาร์ทเต้นไหมฮะ
ไม่ไม่ฮะ
อ๋อพี่มาร์ทเต้นเหรอ
ไม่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 
ไม่เต้นเหรอ
ไม่น่าจะไม่มีใครอยากดูอย่าเลยใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเอาเต้นหน่อยนึงเอ้ย ไปข้างหน้าไหม
อย่าทำร้ายกันเลย
ผมจะลงทะเบียนเรียนใหม่ได้ไหม
<laughs> เอางั้นเลยเหรอเนี่ย สภาพเมื่อเข้าไปเรียนนี้เขายกมือไหว้กันหมดนะอาจารย์นึกว่าอาจารย์
อาจารย์ก็ไหว้ผมด้วยเหรอ
ใช่อาจารย์ก็ไหว้ด้วย
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
โอเคงั้นผมไปสมัครเป็นภารโรงแล้วกัน
อ่า
นะ
ใช่ครับ
หรือมาแอบดูตามนี้ก็ได้นะผม
ชื่นชมต่อไปดีกว่า
ชื่นชมเป็นกำลังใจน้องๆทุกคนครับผม
ครับ โอเค BTS BTS มาดูกันแป๊บ
เอา ครับ
เยาวชนเต้นเยาวชนเต้น เยาวชน มันมากน้องก็มันมากเลยนะเฮีย น้องก็มันมาก
เราก็ต้องมันเหมือนกันนะผม บีบอยยุคเฮียนะ
ยุคเฮียอันนี้ยุคเฮีย ยุคเฮียนี่เท่มากเลยนะ
ยุคเฮียนี่ยุคนั้นนะเรียนหนักมากเลยครับเครียดครับผม
มันมาก อ๋อเดี๋ยว ขอเรียนอีกแล้ว อารมณ์เมื่อกี้นี่เหมือนเก็บกดมาหลายปีแล้ว
เนี่ยกับโชว์น้องๆไง BTS เมื่อกี้ใช่ป่ะ ของผมนี่
ไปเฮียไปเถอะไป
BTR ครับผม
อายเขาไป เอาปิดแล้วเหรอ
ใช่งานของพี่มือบอลนะผมเชิญชวนทุกคนเลยนะครับผมวันนี้จนถึงวันที่ ไม่บอก
ไม่รู้ ไม่บอก
เพจนี้ครับผม
ไม่บอก ให้ดูแบบนี้กัน
งานดีมากข้างในครับ
ให้ดูแค่นี้
นี่มีทอยอยู่ตรงนี้ด้วย
เอายกบนด้วย
ชั้นบนด้วยมีทอยตัวใหญ่
มืดแล้วปิดแล้ว
เราจะไปหาน้ำกินดีกว่าพี่มาร์ทเราร้องเพลงมาเหนื่อยแล้ว
ไปดีครับดีมากเลยครับ
ชานมไข่มุกไหม
ที่ไหนอะ
ร้านเจ้ไง
โอ้โหอยู่นนท์อยู่นนท์เลยนะนั่นนะ
ปทุมครับผม ปทุม ใช่ไหมจะหาที่นี่จะปทุม
โอ้ที่นี่ดีกว่า
เอาที่นี่เอาไป
นะ ขอร้องละอย่าพยายามกันถึงขนาดนั้น
ได้โอเค
มวลมหารถเนี่ย
นี้ เนี่ยเช้ามาก็ติดอย่างเงี้ยครับผม ติดมาก ทีนี้คนทั้งกรุงเทพมาอยู่ที่สยามหมดแล้วนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะมีหนังฉายหนังกลางแปลงสิ้นเดือนนะ
ใช่ใช่
ดูสิร้านดี
ปิดยังอ่ะ
เซเว่นนี่เลย นี่สวยมากมา
อันนี้ทำไว้เมื่อปี2019ป่ะ
P7 น่าจะประมาณ2019 2020แล้วผม
ตอนนั้นเฮียก็มาเฮียมาร่วมบ้านเหมือนกันนะโปรเจกต์
ลีโด ใช่อยู่ในโปรเจกต์เดียวกัน
จุฬาอาร์ตทาวน์
เราอยู่ในจุฬาครับ
ตอนนั้นมาก็มาถ่ายวิดีโอนะ
ตรงนี้ก็เนี่ยถ่ายรูปเก๋ๆอย่างนี้ได้ครับผมวิธีการถ่ายรูปของวัยรุ่นนะที่จะแนะนำนิดนึง
เท่นะ ยังไง
เราอย่าถ่ายรูปทื่อๆอย่างนี้มันจะไม่สวยครับผม
ไม่สวย
ต้องอย่างนี้ครับผม
อ๋อเนี่ยอ๋อท่านี้เหรอเมื่อยเหมือนกันนะ ลองดูมุม ลองดูมุมครับ โอ้โห ครับผม ดูได้แต่ไม่ต้องทำตามฮะโอเค
ไม่ได้
เยี่ยมมากเลยเยี่ยเท่มากเลยครับ
สุดยอดปิ้งปิ้ง
สุดยอดปิ้งปิ้งเลยโอเคดูได้แต่ไม่ต้องทำตามฮะ
เข้า
<laughs> เฮียจะเข้าไปในร้านเขาแล้ว
พอสแกนจ่าย
โอเค
ตังค์ได้ไหม
ไป สายหวานนะครับที่แท้ทรู เนี่ยงาน EP7 นะอันเนี้ยผมได้มาถ่ายวิดีโอนะตอนนั้นที่พี่เขาพ่นนี่คือพ่นกับสเปรย์นะก็คือเป็นงาน improvise ก็คือพ่นสดอ่ะไม่ได้มีแบบร่างก็คือพ่นสดไปตามอารมณ์เลยสุดยอดมากครับผม ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งใช่เหรอ
อ๋อโอเค ไม่รับจ้าอันนี้พี่มาร์ท
วานิลาสกายมิลขอบคุณครับ
วานิลาสกายครับผม
วานิลาสกายมิลนะครับเหมาะกับทรงกับหน้าตาเราสุดแล้วบอกเลยของเฮียก็คือ honey อะไรนะ
honey lemon green ชาครับผม
ไงพวกเรามันสายฟรุ้งฟริ้งอยู่แล้ว
อร่อยมากเลยผมเข้มข้นมาก เม็ดกาแฟเขาดีมากเลยนะแบบ
เอามีกาแฟด้วยเหรอ
ใช่เขาเพิ่งลงมาจากดอยเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เข้มมากนี่คั่วเข้มนะอันเนี้ย
พวกเค็มด้วยครับ
จุดที่สองเนี้ย
เริ่มที่สอง
เหมือนคั่วอ่อน
ก็อ่อน
เขาปลูกใบชาดี
อ๋อ
เรานั่งไหนดีพี่มาร์ท
นั่งนี่เหรอ
นั่งไหนดี
นั่งนี่ก็ได้ถ้าเฮียอยากนั่ง วัยรุ่นเขาจะมอง
โอ้วัยรุ่นเยอะมากนะสยาม
ใช่วัยรุ่นเยอะมากวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นก็มองแล้วด้วย
มองแล้วลุงนี่ไอ้ลุงนี่มาทำอะไรแถวนี้นะ
นั่นเลย <laughs> ไปกินก่อนไปกินก่อน
เราไปหาที่กินดีกว่าพี่มาร์ท ครับผมก็วันนี้ก็เป็นทัวร์ปุ๊บปั๊บนะครับผมพาเพื่อนๆมาทัวร์สยามสแควร์ ซอย1ถึง12เลยมั้งเมื่อกี้นะแล้วก็จะเห็นผู้คนมากมายอยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาเที่ยวสยามสแควร์วันนี้นะ
ใช่ทั่วเลย
แล้วก็วันนี้จะลาไปด้วยผลงานของเจโต้ครับผมกับโนราโนรีเพื่อนรักผมเองครับผมอยู่ลีโดชั้น2นะครับผมเข้ามาเช็คอินกันได้เลยครับผมเท่ๆแบบนี้ พบกันใหม่นะครับ